สวัสดีครับพบกับช่อง Med-Sci นะครับวันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 3 หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ 134 เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลย หลังจากที่เรียวมะสามารถเอาชนะผู้สมัครตัวแทนอเมริกาได้ทั้งหมด 23 คนไปได้ ทำให้เรียวมะได้รับเลือกเป็นตัวแทนอเมริกา แต่เจ้าเรียวมะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ได้ท้าทายเหล่าตัวจริงตัวแทนอเมริกา ให้มาแข่งกัน ซึ่งโดโด้ก็เข้ามาในคอร์ตแล้วรับคำท้าของเจ้าเรียวมะ ทั้งสองเลยต้องมาแข่งขันกัน โดยคิโคอาสาจะเป็นกรรมการให้ แล้วพูดว่า โอ้เรียวมะเจอกับโดโด้เหรอเนี่ย น่าสนุกดีเหมือนกันแฮะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ซึ่งทางโดโด้ก็พูดว่ามาเริ่มกันเลยเถอะเรียวมะ แล้วทางเรียวมะก็ตอบกลับไปว่า จะจบการแข่งขันนี้ให้เร็วที่สุดเลยละ จากนั้นเรียวมะก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน แน่นอนว่าลูกเสิร์ฟที่เรียวมะเสิร์ฟก็คือจะเป็นท่า twist serve นั่นเอง ซึ่งทางโดโด้ก็สามารถรับลูก twist serve ได้ แล้วพูดว่าโอ้โห เสิร์ฟได้แรงดีเลยนี่นาเรียวมะ จากนั้นเรียวมะก็วิ่งขึ้นหน้าเน็ตตีโต้กับลูกอย่างรวดเร็ว ลูกกระดอนเด้งข้ามหัวโดโด แต่โดโดก็สปริงตัวโดดขึ้น จากนั้นมีเสียงจากเหล่าผู้สมัครคัดตัวแทนอเมริกา พูดว่าเฮ้ยมาแล้วเบิร์ดแมนโดโดโอบาดอร์กับทักษะการ take ตัวกระโดดที่ไม่ธรรมดา แล้วโดโดได้พูดอีกว่า ไม่มีใครตีลูกไหนข้ามหัวฉันไปได้หรอกเลียวมะ แต่เจ้าเลียวมะก็สไลด์พื้นซึ่งเป็นท่าไดรบีเป็นการตีลูกโต้กลับอย่างรวดเร็วและรุนแรง ซึ่งทางโดโดก็กระโดดรับลูกได้ แต่ก็อุทานขึ้นมาว่า ว้าว เป็นลูกที่รุนแรงมากเลยจริงๆ แล้วเจ้าเรียวมะก็ได้งัดท่าผลการฝึกตนทั้งร้อย เป็นท่าที่ตีลูกโต้กลับไปอย่างรุนแรงเป็นเท่าตัว ซึ่งด้วยความที่เรียวมะเป็นคนหัวดื้อเป็นอย่างมาก ก็จะพยายามตีลูกข้ามหัวโดโดให้ได้ โดยทางโดโดได้พูดขึ้นว่า มีความสามารถมากเลยนะเรียวมะ จากนั้นเรียวมะก็ได้ใช้ท่าไดรบีต่อ แต่เรียวมะสไลด์แล้วเกิดการลื่น โดโดเลยอุทานขึ้นมาว่า เฮ้ย แย่แล้ว โดยทางเรียวมะลื่นล้มลงไปกับพื้น ซึ่งทางคิโคก็ตกใจเป็นอย่างมาก โดโดเลยพูดขึ้นอีกว่า ไม่เป็นไรใช่ไหมเรียวมะ งั้นก็จบแค่นี้ก่อนละกันนะ แต่ลูกก็กระดอนเด้งข้ามหัวโดโดไปจนได้ ซึ่งทางคิโคได้พูดขึ้นว่า โอ้ ในสถานการณ์แบบนี้หมอนี่ยังโต้กลับลูกได้อีกเหรอเนี่ยแล้วทางลาฟก็บอกว่าอย่างไรก็ตามรีบพาเรียวมะไปห้องพยาบาลก่อนเถอะนะ ทางโดโดก็ตอบขึ้นว่าเฮ้อนั่นสินะงั้นเดี๋ยวฉันพาเรียวมะไปเองละกันจากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงคอกฟี่คอกฟี่โดโดเลยพูดขึ้นว่าเฮ้อให้ตายสิหมอนี่แค่หลับไปเท่านั้นเองนี่นาแล้วหลังจากนั้นเราจะขอข้ามไปยังฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างซึ่งทางโค้ชมิฟุเนะได้ประกาศชื่อผู้เล่นมอต้น 14 คนที่ได้รับเลือกไปแข่งกับมอปลายอีก 9 คนโดยรายชื่อจะมีดังต่อไปนี้ 1. อาโตเบะเคโงะกัปตันทีมมอต้น ยุกิมุระเซจิชิไรชิคุราโนสุเกะ ซาราดะเกเดจิโร่โทยามะคินทาโร่อาคุสึจินฟูจิชูสุเกะนีโอมาซาฮารุมารุอิบุนตะ อิชิดะงินคิเทะเอชิโร่โออิชิชูอิจิโร่คิริฮาระอากายะและสุดท้ายเอจิเซ็นเรียวมะโดยมอต้น 13 คนนี้ไม่รวมเรียวมะจะรวมเข้ากับมอปลายอีก 9 คนทั้งหมดจะเป็น 22 คนได้เดินทางไปเก็บตัวที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งมีสาวๆฝรั่งผมบลอนด์อยู่มากมาย ซึ่งทางโค้ชมิฟุเนะก็มี mission เป็นการแข่งขันระหว่างมอต้นกับมอปลายซึ่ง mission นี้จะเป็นแบบไหน ก็ติดตามต่อในตอนต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ 3 หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ 134 ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของฝั่งญี่ปุ่นและก็เป็นการเข้ามาเป็นตัวแทนอเมริกาของเรียวมะ แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับแล้วตอนนี้มีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลเมื่อผู้ติดตามครบ 1,000 คน ของของเราก็จะมีหมวกเอดิเซน 5 รางวัลพวงกุญแจเอดิเซนและคิคุมารุ 5 รางวัลและชุดวอร์มโรงเรียนเซชุน 1 รางวัล ถ้าใครกดติดตามแล้วสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อลุ้นรับของรางวัลได้เลยนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ